ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ กราบคารวะคุณงามความดีของพ่อครู สมณะพระอริยเจ้า อาจารย์หมอเขียว ดรใจเพชรกล้าจน และท่านที่บำเพ็ญคุณงามความดีตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์พี่น้องนักศึกษาสถาบันวิชารามทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่วงเวลาของการส่งการบ้านของนักศึกษาสถาบันวิชารามทุกหลักสูตรค่ะ ดิฉันดรนิตยาพรสุรสายค่ะ ชื่อเล่นว่านิดหน่อย ชื่อทางธรรมว่าน้อมพรฟ้าค่ะ เป็นจิตอาสาแพทย์วิถีธรรม เป็นรองประธานมูลนิธิแพทย์วิถีธรรมแห่งประเทศไทย รองวิชาธิการบดีสถาบันวิชารามค่ะ และกรรมการหลักสูตร การดูแลสุขภาพวิถีธรรมตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ วันนี้ยินดีที่จะได้มารับฟังการส่งการบ้านของพี่น้องนักศึกษาสถาบันวิชารามทุกหลักสูตรค่ะ ร่วมกับพี่น้องเครือข่ายจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมภาคต่างๆของเรานะคะค่ะ ภาคแรกค่ะ ทางภาคใต้นะคะพี่โสภาค่ะ เชิญพี่โสภาค่ะ
กราบคารวะท่านอาจารย์ที่เคารพอย่างยิ่ง เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ โสภาหนำคอกค่ะชื่อ อายุหกสิบหกปีชื่อทางธรรมของทางธรรมค่ะจากจิตอาสาจากสวนป่านาบุญสองอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชตอนนี้ก็ขอเป็นตัวแทนของเอ่อภาคใต้ของจังหวัดเอ่อของสวนสองนะคะตัวเองไม่ได้ขึ้นไปบำเพ็ญที่ภูผาก็จะขอทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดค่ะยินดีค่ะที่จะมารับฟังการบ้านจากพี่น้องค่ะ
ค่ะ นอกจากทางภาคใต้แล้วนะคะ ทางภาคกลางค่ะ พี่เรือนแก้วแก้วเย็นศีลนะคะ พี่เรือนแก้วยังดูแลเรื่องของการบันทึกข้อมูลเรื่องระบบทะเบียนต่างๆด้วยนะคะ เชิญพี่เรือนแก้วค่ะ
กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวค่ะเจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะเรือนแก้วสว่างวงนะคะแก้วเย็นศีลนะคะก็ วันนี้ก็เป็นนักศึกษาวิชารามชั้นปีที่หกนะคะ ก็มีความยินดีที่จะมารับส่งกันบ้านแต่เดี๋ยวคงแวบไปสักครึ่งวันค่ะเดี๋ยวจะตั้งอัดไว้นะคะแล้วแล้วมาฟังย้อนหลังค่ะ ค่ะก็ยินดีที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของรายการนี้ค่ะ
ค่ะ วันนี้วันที่ สิบสาม เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เป็นวันสงกรานต์ ในช่วงสงกรานต์นี้ก็จะมีหยุดยาวนะคะ พี่น้องหลายท่านก็จะมี กิจกรรม ร่วมกันเพราะว่ามีเวลาหยุดร่วมกันใช่ไหมคะพวกเราก็มาทำกิจกรรมร่วมกันเช่นกันค่ะเรามีวันหยุดทุกวันนะคะแล้วเราก็มีกิจกรรมทุกวันนะคะสำหรับวันนี้นะคะพี่น้องที่ อยู่ทางบ้านไม่ว่าจะเป็นอยู่ส่วนไหนของโลกนะคะสามารถที่จะมาส่งการบ้านด้วยกันได้ค่ะโดยที่ตอนนี้พี่น้องพร้อมแล้วนะคะค่ะเชิญท่านแรกค่ะพี่สวนีสอนอาจค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ ชื่อสาวนีสอนอาจค่ะ อายุหกสิบสามปี
เปิดกล้องไหมคะพี่สาวเปิดกล้องไหมคะ
ขออนุญาตไม่เปิดกล้องนะคะ เพราะว่ากำลังกำลัง <laughs>
โอเคค่ะไม่เปิดไม่เป็นไรค่ะ
ไม่ไม่สะดวกค่ะ
ค่ะ
เอ่อออกมาสวนเพื่อที่จะมาดายหญ้าแล้วก็มาย้ายย้ายแหนแดงนะคะ เอาเอาแนะนำตัวก่อนเนาะชื่อสาวนีสอนอาจค่ะ อายุหกสิบสามปี เป็นข้าราชการบำนาญพยาบาลค่ะ จบอริยปัญญาตรีสาขาเพศวิถีธรรมกำลังเรียนกำลังศึกษาอริยปัญญาโทอยู่ขออนุญาตส่งการบ้านนะคะ ขออนุญาต นำกิเลส ประจำวันมาเล่าให้ฟังนะคะ ว่าเอาชนะมันได้ แต่ก็ยังแพ้มันได้ชนะแล้วก็แพ้แพ้แล้วก็ชนะอยู่เรื่อยๆนะคะทำให้รู้ว่ากิเลสนี่มันมีอยู่ทุกลมหายใจเข้าออกของเราเลยนะคะ ถ้าเราตามไม่ทันเราก็จะแพ้ ถ้าเราตามทันเราก็ชนะจะชนะแล้วก็ไม่กังวลนะคะ เรื่องของเรื่องก็คือ มีมีมีโอกาสได้ไปจังหวัดอำนาจเจริญนะคะ ไปบ้านครูนิดหน่อยนะคะ เพื่อที่จะทำ กิจกรรมบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่เกี่ยวกับแพทย์วิถีธรรมนะคะ ก็คิดว่าจะไปไปเช้าเย็นกลับ ปรากฏว่า วันนั้นเราทำจนถึงตั้งแต่เก้าโมงเช้านะคะ จนถึงสี่โมงครึ่งค่อยค่อยเสร็จก็เลยไม่กลับบ้าน ก็เลยได้มีโอกาสได้ ได้ ได้ทำกิจกรรมก็คือมือถือเริ่มมีปัญหา ก็เลยคุณรู้นิดหน่อยก็เลยช่วยเอื้อโดยการถ่ายภาพอ่าถ่ายเขาเรียกอะไรอ่ะ อ่า เอาเอาเอาข้อมูลนำข้อมูลที่อยู่ในในมือถือเราไปลงในคอมของท่าน เพื่อที่ถ้ามันเสียหายมามันจะได้ไม่เสียหายในทั้งหมดนะคะ เราก็ใช้สายของเรานะให้ท่านพอดีมันไม่เข้ากันกับคอมพิวเตอร์ของท่านท่านก็เลยใช้สายของท่านนะคะแล้วก็ตอนตอนที่กลับ ท่านก็ยื่นให้เรานะคะเราก็ไม่ได้มองนะคะมัวแต่คุยกันคิดว่ามันถูกก็เก็บใส่กระเป๋าพอมาถึงบ้านก็รู้ว่า เป็น เป็นสายชาร์จของท่านนะคะก็ได้รู้แล้วว่าอ๋อนี่ความไม่มีสตินะคะทำให้เราไม่อ่าไม่ไม่สามารถที่จะเหมือนกับดูแลดูดูแลตัวเองได้เอาเอาตัวรอดได้ประมาณนั้นเอาตัวไม่รอดนะคะความไม่มีสติของเรานะคะความเร็วเป็นคนที่ทำงานเร็วนะคะแล้วทีนี้นี่ อันที่หนึ่งอันที่สองก็คือ ไปวันแรกนะคะปกติแล้วเวลาเราไปบ้านท่านรู้ว่าท่านยุ่งยากเราก็จะไปซื้ออาหารมังสวิรัติแล้วก็เข้าไปในบ้านท่านแล้วก็พร้อมทานอาหารกันเลย วันแรกที่เราไปซื้ออาหาร อาหารร้านนี้นะคะเป็นเป็นร้านเดียวที่เราเราเคยทานมาแล้วก็อ่าทาน อ่าตุ๋นมะระใส่ผักกาดดองแล้วอร่อยทำให้เรากินได้เมื่อก่อนร้านไหนๆเราก็กินไม่ได้นะคะ ไปเจอกิเลสมันก็ขึ้นค่ะ แล้วก็ซื้อ ถือปิ่นโตไปด้วยนะคะ ซื้อไปสองชั้นชั้นหนึ่งจะกินกับคุรุนิดหน่อยนะคะอีกชั้นหนึ่งยังจะไปกินที่บ้านอีกนะคะที่อุบลนะคะ ก็กลับมาที่บ้านก็กินด้วยกันนะคะชั้นหนึ่งอีกชั้นหนึ่งก็เข้าฟรีซไว้นะคะว่าจะกินพรุ่งนี้เพราะว่าจะกลับเย็นนี้นะคะ ปรากฏว่า เมื่อธุรกรรมยังไม่เสร็จก็ต้องกลับวันรุ่งขึ้นนะคะวันรุ่งขึ้นเขาก็ทำอาหารเหมือนเดิมนะคะเราก็บอกว่าเราไม่ทำอาหารหรอกเนาะวันนี้มีความรู้สึกว่าเราอยากจะทำกิจกรรมอย่างอื่นร่วมกันมากกว่าที่จะทำอาหารมันมีภารกิจที่จะทำมากกว่านะคะก็เลยไปซื้ออาหารกันแล้วก็ไปเจอตุ๋นมะระใส่กับ ผักกาดดองอีก ก็ซื้ออีกนะคะแต่ตัวเองจะไม่กินนะคะ ก็คุณรู้นิดหน่อยก็ซื้อนะคะซื้อพิเศษด้วยจากยี่สิบบาทก็เป็นสามสิบบาทท่านก็ทานนะคะแต่เราไม่ทานเพราะว่าเราคิดว่าเราจะกลับไปทานที่บ้านไอ้ตัวที่ใส่ฟรีซไว้นะคะ เสร็จแล้วแต่เราก็ซื้ออีกอันนึงเป็นว่าซื้อเพิ่มใหม่อันนึงแล้วอันที่ฟรีซก็ยังมีอยู่นะคะเป็นสองชั้นอันนี้คือกิเลสนะคะเพราะว่านานๆเราจะได้มาอำนาจเจริญสักทีนึงนะคะ ทีนี้นี่พอกิเลสมันขึ้นแบบนี้แล้วตอนกลับบ้านมันก็เกิดวิบากค่ะคือลืมปิ่นโตนะคะ ลืมปิ่นโตอาหารขับรถมาประมาณสี่สิบกว่ากิโลคิดไปคิดมาว่าตอนเย็นนี่คงไม่กินแล้วจะกินวันรุ่งขึ้นซึ่งจะเอาอ่าตุ๋นมะระใส่ฟรีซไว้ก็จะมาอุ่นกินก็จะได้ทำงานอย่างอื่นอย่างเร็วๆประมาณนั้นนะคะก็มามองว่าเอ๊ะปิ่นโตเอาขึ้นตอนไหนเอาไว้ตรงไหนก็เลยจอดรถนะคะ หาทั้งรถก็ไม่มีปิ่นโตก็เลยว่าอ๋อ อ่านี่คือกิเลสที่เราอยากแล้วเขาก็แกล้งให้เราไม่ได้กิน มันทำไมมันมันมันเร็วจังเลยนะคะมันไม่ได้ชั่วช้าเลยเนาะมันเอาทันทีเลยเนาะนะคะก็ดีใจไปนิดนึงนะคะว่าเออมันเร็วดีนะนะคะเข้าตามเร็วเราจะได้ปฏิบัติตัวได้เร็ว ทีนี้นี่ก็ ก็เลยโทรไปหาคุณนิดหน่อยว่าปิ่นโตที่วางที่โต๊ะนั้นเป็นปิ่นโตของพี่พี่ลืมคุณนิดหน่อยทานเลยนะ แต่ว่าวันที่ไปยโสธรตอนแรกว่าจะไม่ไปยโสธรนะคะก็ค่อยเอาไปให้พี่ถ้าถ้าเขามีก็ค่อยซื้อไปให้พี่หน่อยนะก็ยังอยากกินอีกนะคะยังอยากอยู่นะคะใจยังไม่วางแล้วก็จากนั้นมาก็ปิดเกมเหมือนปิดเกมตัวนี้ลงพอขับรถมา ปิ่นโตมีสี่ชั้นชั้นที่หนึ่งคือคือที่ซื้อในวันวันนี้นะคะ เอาแล้วชั้นที่สองชั้นที่สองคืออันที่ใส่ในช่องฟรีซไว้นะคะเป็นว่ามีตุ๋นมะระนี่สองชั้น นะคะแล้วอันที่สามก็คือเป็นแกงขี้เหล็กที่ซื้อนะคะ ทีนี้ใจมันก็ยังคิดมีหวังอีกนะคะมันยังไม่วางนะคะกิเลสยังวางยังไม่วางเพราะคิดว่ามันมีสองชั้นยังไงครูนิดหน่อยก็กินไม่หมดหรอกสองชั้นอยากจะจอดรถแล้วโทรไปบอกครูนิดหน่อยว่าครูนิดหน่อยมันมีสองชั้นนะอีกชั้นหนึ่งใส่ฟรีซไว้ให้พี่หน่อยแล้วเราเจอกันที่ยโสธรวันวันต่อมาน่ะแล้วค่อยเอาไปให้พี่ยังจะกินแบบนั้นแบบชัวร์ๆนะคะเพราะคิดว่าที่ร้านเขาบางทีเขาไม่ทำนะคะเราก็คิดอยู่ในใจว่าเขาคงไม่ทำหรอกเพราะเขาทำติดต่อกันสองวันแล้วนะคะ ก็เลยจะจอดรถ แล้วก็จะบอกครูนิดหน่อยว่ามันมีสองชั้นนะเอาชั้นหนึ่งใส่ช่องฟรีซไว้ให้พี่หน่อยก็มีความรู้สึกว่าละอายนะคะอายที่จะพูดยังไม่วางอีกเลยเสาวนีนะคะยังไม่วางอีกเลยยังไม่ยอมอีกเลยนะคะขับรถมาก็เอ๊ะมันมันอยากกินความความอยากมันยังโหยอยู่นะคะยังอยากกินอยู่จอดรถดีไหมนะไม่เอาดีกว่าอายจังเลยอายที่จะบอกว่าเก็บไว้ให้พี่หน่อย ก็ไม่เป็นไรก็สมน้ำหน้าที่เธออยากกินดีแล้วล่ะเธอทำให้มันลืมปิ่นโตทั้งหมดเลยนะคะก็เลยก็เลยยั้งใจตัวเองคิดว่าดีใจนะคะว่าทันกิเลสนะคะก็ยังคุยกับอาจารย์หมอการดาหรือท่านโทรมาถามข่าวนะคะว่าอาจารย์คะเอาใจช่วยหนูด้วยนะคะวันนี้หนูชนะชนะกิเลสได้หนูก็มีความสุขว่าได้ชนะกิเลสสักทีหนึ่งนะคะปรากฏว่าพอไปยโสธร ครูนิดหน่อยไม่แตะตุ๋นมะระเลยค่ะเอาไปให้เราทั้งสองชั้น มันก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะวิบากนี้มันจะตกไปหรือเปล่าเนาะหรือว่ามันจะ หรือมันจะออกดอกหรือเปล่าก็คิดไปด้วยนะคะก็กินไปด้วยครูนิดหน่อยไม่แตะเลยค่ะเรากินชั้นหนึ่งเสร็จแล้วอีกชั้นหนึ่งก็ยังจะมาเก็บใส่ในฟรีซที่บ้านอีกนะคะ แล้วก็ตั้งใจแบบนั้นแล้วก็เก็บปิ่นโตไว้ไว้ในไว้ในไว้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 ที่ตะกร้า ทำไมถึงอยากไปยโสธรทั้งทั้งที่บางตอนเช้าที่จะเดินทางนะคะตามันเขม่นป๊อกป๊อกนะคะมัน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 เขม่นอยู่ป๊อกป๊อกถ้าเขม่นทางนี้นี่เราจะรู้เลยว่ามันจะเป็นนาตาลีเทพสารถีทุกครั้งเลยนะคะ มันจะมีเรื่องที่ไม่เรื่องที่เป็นลบนะคะขึ้น แต่แต่เหตุผลที่อยากอยากไปยโสธรก็คือว่าทำหม่อนไว้ตั้งสามหม้อ เอาไปตั้ง ไล่ไปเพื่อนห้าหกคนนะคะจะฝากแม่บ้านคุรุนิดหน่อยจะฝากอ่าคุรุเอจะฝากน้องกุ้งจะฝากน้องแดงแล้วก็ลูกน้องแดงจะฝากแม่คุณนิดหน่อยจะฝากน้าหมูโอ้มันไล่ไปหมดเลยค่ะได้ทำภารกิจหมดเลยนะคะแล้วลูกแล้วก็แยมหม่อนก็เยอะด้วยแล้วเราจะไปไหนถ้าเอาไม่ไม่ไม่เอาไปให้หมู่กลุ่มนี้นะคะก็เลยอยากไปเต็มที่นะคะพอไปเสร็จทานเสร็จ ทราบไหมคะเกิดอะไรขึ้นขับรถมาถึงเขื่องในประมาณเจ็ดสิบกว่ากิโลค่ะลืมตะกร้าอาหารทุกอย่างแม้กระทั่งปิ่นโตอีกแล้วค่ะ นะคะแล้วตอนนั้นมันเย็นแล้วด้วย มันเย็นแล้วด้วยน้าหมูก็น้าหมูก็เลยสงสารนะคะเพราะว่าขับรถตอนกลางคืนไม่ได้น้าหมูก็เลยบอกว่าพี่สาวพบกันครึ่งทางหมูจะไปส่งประมาณสามสิบกิโลแล้วพี่ขับรถมาประมาณสามสิบกว่ากิโลนะคะก็เลยไปรับกันนะคะ สรุปแล้วท้ายที่สุดก็คือว่า เมื่อเราได้สมใจอยากอีก ต่อให้มันเป็นไปตามมันสิ่งที่มันควรจะเป็นที่ครูนิดหน่อยให้นะคะท่านท่านท่านไม่ไม่แตะของเราเลยนะคะท่านเอามาให้เรากินสมใจอยากมันก็ยังเป็นกิเลสที่เราได้เสพ กิเลสที่เราคิดว่ามันเป็นสมบัติของเรามันเป็นสิทธิ์ของเรามันเป็นสิ่งที่เราควรจะได้แม้เราเสพด้วยความอยากด้วยความ ด้วยด้วยความอยากที่มันเกินปกตินะคะมันก็ยังทำร้ายเราได้แล้วท้ายที่สุด วันนั้นนะคะทั้งต้องขับรถย้อนไปยโสธรอีกนะคะเพื่อนก็ต้องยุ่งขับรถมาส่งเราอีกสามสิบกว่ากิโลนะคะแล้วข้อสำคัญทำแว่นตาหายอีกต่างหากนะคะแว่นสายตาที่ที่กันแสงแล้วก็เพิ่งตัดมาได้ประมาณสองเดือนนะคะก็ทำหายจนกระทั่งบัดนี้ก็หาไม่เจอเมื่อวานนี้ก็เลยต้องไปตัดแว่นใหม่อีก ก็เลยซาบซึ้งในในวิบากของของกิเลสที่มันออกฤทธิ์ออกเดชที่เราไม่ควรจะประมาทแม้เพียงน้อยนิดนะคะบอกตัวเองตลอดเวลาเลยว่าจะไม่ประมาทแม้เพียงน้อยนิดแต่ก็มันก็ยังเผลอไผลมาล่อลวงให้เราต้องตกหลุมพรางของมันอยู่บ่อยๆนะคะก็เลยอยากจะเอากิเลสตัวนี้นะคะ มา มาส่งเป็นการบ้านให้ให้ให้ครูได้ช่วยสังเคราะห์แล้วก็ ให้ให้ได้บอกได้สอนหน่อยค่ะว่าจะทำยังไงมันถึงจะ อ่ามัน มันมันมันถึงจะเอาตามมันทันได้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 อย่างได้ได้อย่างที่ไม่พ่ายแพ้ต่อมันนะคะแต่ในขณะเดียวกันแต่ละวันแต่ละชั่วโมงก็เห็นกิเลสมันขึ้นมาเราก็พยายามที่จะ ที่จะเลือก ที่จะเลือกในทางพุทธะอยู่นะคะแต่เราก็ยังพ่ายแพ้มันอยู่นะคะก็ขออนุญาตส่งการบ้านครูเพียงเท่านี้ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะพี่เสาวนีเออนี่น่ะมีประสบการณ์ร่วมกับพี่เสาวนีเลยนะเรื่องกิเลสตัวนี้นะคะ เพราะว่าได้อยู่ด้วยในเหตุการณ์ค่ะ ในในช่วงตอนตอนต้นที่ จริงๆแล้วเนี่ยพี่เสาวนีจะเป็นผู้ที่มีความ ละเอียดในเรื่องของอาหารท่านจะ ตรงนี้อร่อยตรงนั้นอ่ารส รสดีมีมีเป็นชนิดแล้วก็มีว่าเจ้าไหนอร่อยด้วยนะคะ
ค่ะอาจารย์หมอ
แล้วทีนี้ที่พี่สวนีเลือก เมนูที่พี่สวนีมาบอกว่าร้านร้านอาหารนี้พี่สวนีถูกใจหลายเมนูอยู่นะคะ ถูกใจหลายเมนูอยู่อ่าแล้วก็ยังเคยคุยเคยคุยถ้าพี่สวนีอยู่ที่นี่ก็จะได้อาหารพวกนี้นะแต่ว่าดีแล้วไม่ได้อยู่ใกล้อาหารที่ชอบ <laughs> ได้ได้มาได้มาเป็นบางคราวแต่ว่านิดหน่อยนิดหน่อยทานทานได้ไม่อ่า คือไม่ได้เป็นประจำนะคะเพราะว่าจริงๆนิดหน่อยรับอาหารรสปรุงปรุงมากเนี่ยรู้สึก รู้สึกว่าไม่อ่า มันก็ไม่ได้ไม่ได้ดีที่สุดสำหรับร่างกายเราก็เลยส่วนใหญ่ก็จะเมื่อมีเหตุจำเป็นเท่านั้นจึงจะไปที่ร้านนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะทำเอง อย่างเมื่อวานร้านนี้ก็อาสานะพี่สวนีบอกว่าจะส่งอาหารให้
ค่ะ
อ่าที่เอามาส่งที่บ้านให้ เพราะว่านี่น่ะบอกว่ากักตัวใช่ไหม
ค่ะ
เมื่อวานว่าจะทำเองท่านก็อาสาเอามาส่งก็เลยรับมาอยู่เมื่อวาน แต่วันนี้ก็วันนี้ก็ รับวัตถุดิบ พี่น้องที่บอกว่าจะเอาอะไรก็เอาวัตถุดิบมา มาทำเองนะก็จะเหมาะกับเรามากกว่า แล้วเมนูที่พี่สวนีบอกว่าอร่อยอร่อยนี่หน่อยต้องลองชิมนะว่ามันอร่อยจริงนะ
พี่พี่ชอบสองอย่างเองค่ะร้านนี้นะคะอันที่หนึ่งคือตุ๋นมะระใส่ ผักดองอันที่สองคือข้าวต้มมัดค่ะ
ค่ะแล้วท่านมาอำนาจเจริญก็ข้าวต้มมัดเขาขายหรือเปล่าหรือว่าซื้อไว้เผื่อหน่อยอะไรประมาณนี้นะอ่าแต่แต่ตรงที่เมนูที่ที่บ้านนี่นะคะ ตุ๋นมะระกับเนี่ย นี่หน่อยก็ได้มา ปกตินี่หน่อยก็ไม่ไม่สั่งไม่ไม่ทานนะไม่ทานแต่ว่าได้มาชิมกับพี่สวนีนี่แหละ บอกว่าอร่อยเหรอเออก็ก็ดีนะพอวันนี้หน่อยทานเออก็ดีนะ แต่วันต่อมานี่หน่อยก็ก็ดีวันนั้นแหละ ก็ดีวันนั้นนะคะ แต่ว่าอ่า พอไปถามด้วยนะนี่หน่อยก็เพียรที่จะเอาตามกิเลสพี่สาวเหมือนกันนะคะ ไปถามว่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้จะไปยโสธรจะทำไหมเขาบอกว่าไม่ทำเขาบอกว่าไม่ได้ทำแล้วก็เลยอ๋องั้นก็ที่อยู่ในตู้เย็นนั่นแหละเดี๋ยวเอาไปให้พี่สาวนะคะ แต่เราเห็นนะเห็นเห็นความเห็นกิเลสและเห็นความแรงของกิเลสตั้งแต่ตอนที่เขาก็คงเป็นเหตุให้พี่สาวนีได้เรียนรู้นะพี่สาวครั้งนี้คุ้มมากเลยนะคะ เสียแว่นตาไปก็คุ้มนะพี่สาว เพราะว่า เพราะว่าเราเราได้เห็นชัดๆนะว่าเขามีเขานำอ่าคือพอมีกิเลสแล้วมานำเรื่องร้ายมาให้นะ มันนำเหตุการณ์ร้ายดีนะที่มันแค่เพียงเสียแว่นตา
ใช่ ใช่
ถ้ามันเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเพื่อที่จะสั่งสอนเราเนี่ย
ใช่ ใช่
มันร้ายกว่านั้นอีกตอนนี้เราต้องยินดีที่เสียแค่แว่นตานะแว่นตาสองพันกว่าบาทใช่ไหม
ค่ะ เพราะเพราะพี่พี่ก็คิดเหมือนกันนะคะปกติแล้วถ้าตาพี่นี่มันกระตุกนี่
บัตรไปกี่บาทคะ
พี่จะระวังตัวเองมากพี่จะระวังมากที่สุดเพราะพี่ขับรถเนาะพี่จะระวังเรื่องอุบัติเหตุนะคะพอกลับมาถึงบ้านพี่ก็เลยหาข้อดีว่าการครั้งนี้นี่อ่ากิเลสครั้งนี้ที่ที่ทำทำ
อืม
อ่าเราเอากิเลสมาทำร้ายตัวเองอย่างนี้พี่ได้ผลดีอะไรจากการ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 ครั้งนี้นะคะก็ได้ได้ว่านี่มันมาน้อยเนาะมันจ่ายไปแค่ไม่เท่าไหร่นะคะไปกลับแล้วก็ทำให้เพื่อนเดือดร้อนก็คงพอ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 อาศัยกันได้แต่ถ้ามันเกิดอุบัติเหตุมาตัวเราเองแล้วก็คู่กรณีอีกน่ะจะทำยังไงพี่ก็มาสอนตัวเองอีกนะคะว่าเนี่ยนี่คือผลพวงของกิเลสที่เธอได้รับนี่เธอยังจะไม่
อืม ค่ะ
<laughs> เธอยังจะเห็นมันเล่นเล่นอีกเหรืออะไรประมาณนี้นะคะ
วันวันที่พี่สาวนี พี่สาวนีจอดรถวันแรกที่บอกว่าลืมปิ่นโตนะคะลืมปิ่นโตพี่สาวนีจอดรถอยู่ระหว่างทาง นิดหน่อยลงทุนถามพี่สาวนีว่า ให้ขับรถไปส่งให้ไหม หรือมาเจอกันครึ่งทาง <laughs> รอบนั้นนะคะ
ค่ะ
รู้ว่ารู้ว่าเพื่อนมีกิเลสนะแต่ก็ตามใจกิเลสเพื่อนค่ะ
ค่ะ จะลองเชิงใช่ไหมคะ
ค่ะพี่พี่สาวบอกว่าไม่ไม่แต่ว่าพี่สาวเปลี่ยนใจไปยโสธร โอ้แรงขนาดนี้เลยนะ แต่ว่าก็มีองค์ประกอบอื่นนะมีเรื่องของหม่อนด้วยใช่ไหมคะที่จะเอาไปให้เพื่อนแต่ว่าตัวนี้ก็เป็นต
ค่ะ อันอันนั้นคืออันนั้นคือเมนใหญ่เลยค่ะ
ัวนี้ก็เป็นเหมือนตัวแปรหนึ่งนะ
ใช่ใช่ใช่
เป็นตัวแปรหนึ่งที่ทำให้เปลี่ยนใจว่ามายโสธรนะคะขณะที่ตอนแรกบอกว่าไม่มานะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็นี่นี่อาหารนั้นน่ะปิ่นโตหนึ่งก็ซื้อมายี่สิบบาทเนาะถือว่าอาหารประมาณยี่สิบสี่สิบบาทประมาณนี้นะคะแต่ว่าความอยากในอาหารนั้นอ่ะมันมันมากจนมันทำให้เราให้ให้เราได้
ค่ะ ค่ะ
ได้ทำอะไรที่มากกว่านั้นมันก็เลยเห็นชัดในเรื่องของถ้าเรามีกิเลสสิ่งใด เกิดขึ้นนี่นะครับใจที่มันจะต้องได้ให้สมใจหมายน่ะ มันจะมันจะเป็นแรงขับที่เสียทรัพยากรเท่าไหร่ก็ได้ อ่ามีความเสี่ยงเท่าไหร่ก็ยังได้เลยเราจะได้เห็นข่าวบางท่านท่านชอบกินอาหารร้านนี้อย่างเงี้ยขับรถข้ามจังหวัดไปท่านก็ยังไปเลยเพื่อที่จะไปกินอาหารร้านนี้นี่คือกิเลสมันพาไปนะแล้วกิเลสมันมาทำให้มองไม่เห็นเลยว่า
ใช่
กินอาหารก็คือกินเอาประโยชน์ใช่ไหม กินเอาประโยชน์แล้วก็อาหารเมนูที่มันเป็นประโยชน์ณเวลานั้นน่ะมันจะชนิดไหนก็ได้
ค่ะ
แล้วทีนี้กิเลสมันยังไม่ ไม่ได้รู้อีกนะไม่ได้ไม่ได้เอ่อคือมันยังยังมืดที่จะมาบอกว่าจริงๆมันก็ไม่ได้มีประโยชน์สูงสุดนะใช่ไหมคะเป็นเมนูนี้พี่สาวนีมีเมนูอาหารที่มีประโยชน์อยู่บ้านอีกหลากหลายเมนูเลยแต่ไม่อะมันมันมันทำให้เรา
ค่ะ ใช่ <laughs>
มันทำให้เรามี คำคำว่าความหลงนะคะ
ค่ะ
มีความหลงอ่ะ มันทำให้หลงหลงแบบมืดไปเลยว่าเอ้เราไม่ได้เอาตัวนี้มาวิเคราะห์ แต่นี่หน่อยว่าประสบการณ์ครั้งนี้น่ะเป็นประสบการณ์ซึ่งได้บอกว่าเป็นประสบการณ์ที่เราต้องขอบคุณเขาเลยค่ะ ขอบคุณกับอ่ากับเหตุการณ์ที่ทำให้เราจะได้จะได้จำว่าเออเราเห็นกิเลสตัวตัวนี้คือตัวอร่อยนะตัวอร่อยใช่ไหมคะพี่
ค่ะ ค่ะ
ตัวอร่อยนี้ไม่ว่าจะเป็นอร่อยชนิดไหนก็ตามนะคะถ้ามันมันยังอยู่ในร่างเราแล้วเนี่ย มันจะชวนเราไปเอาตามใจให้มันเกิดเกิดอ่าให้ได้เสพตามใจหมายของกิเลสน่ะพาเราทำได้ทุกอย่างเลยขับรถข้ามจังหวัดก็ได้
ค่ะ ตอนตอนตอนที่กินนะคะคุณรู้นิดหน่อยก็พิจารณานะ มันอร่อยกันนักกันหนาอร่อยไหมเสาวนีถามตัวเองนะคะ
ค่ะ
ก็ก็บอกว่ามันมีความรู้สึกว่ามันไม่ค่อยอร่อยหรอกอีกอย่างหนึ่งมันก็ไม่ได้สดด้วยเนาะ แต่สักยะของพี่ที่มันอยู่ในตัวตนของพี่อ่ะที่มันติดมานานก็คือเวลาพี่จะทำอะไรพี่จะไม่กลัว
ใช่ อืม
ไม่กลัวฝนไม่กลัวฟ้าไม่กลัวภูเขาหรือแม่น้ำพี่จะไปให้ได้ <laughs> เคยได้ยินไหมคะ
อ่า
<laughs> ภูเขาจะกั้นขวางหน้านะคะพี่คือแบบนั้นนะคะพี่คือแบบนั้นพี่จะมุ่งแล้วก็จะทำให้ได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอะไรประมาณนั้นนะคะ
อ๋อ
นี่คือตัวตนของพี่ที่ผ่านมา
ที่เออ คือ คือเสาวนีที่เป็นกิเลสะใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่ใช่
เป็นกิเลสนะเป็นเสาวนีที่ที่เอ่อ
ใช่
ที่เป็นกิเลสนั่นแหละมามาพาไปนะมาพาไปได้ไม่กลัวอะไรเลย
ค่ะ ค่ะ
แต่ครั้งนี้นะคะ เป็นเป็นถือว่าเป็นสมบัติใหม่ของเราและเราได้รับสมบัตินี้ก็คือประสบการณ์นี้นะคะประสบการณ์นี้ที่เวลามีเหตุแบบนี้อีกกิเลสตัวนี้มาอีกพี่สาวนีจะได้ประสบการณ์นี้ไปทบทวนนิดหน่อยว่าเขาให้แรงเพื่อที่เราจะได้จะได้ตื่น ไม่งั้นเราก็ไม่ตื่นค่ะ ตรงนี้เนี่ยเป็นประโยชน์สูงเลยคุ้มค่าค่ะคุ้มค่า คุ้มแรงแล้วก็ยังเอามาแฉให้ชาวโลกรู้อีกนะคะ นี่ก็คุ้มเลยค่ะทำให้ได้สร้างประโยชน์ต่อสร้างประโยชน์ต่อก็คือได้เห็นโทษพิษภัยผลเสียกับความความอยากของเราแล้วเราตามใจความอยากนั้นอ่ะ คือเราไม่ได้ไม่ได้มีสติแยกว่ามันคือกิเลสแล้วเราก็มาล้างกิเลส มาล้างไม่ได้เอาเขามาล้างนะคะแม้ว่าจับได้บางทีก็อาจจะแผ่วๆอยู่หรอกรู้ว่ามันเป็นกิเลสอยู่นะเนี่ยแต่ว่าเราไม่ได้ตั้งใจที่จะที่จะล้างณเวลานั้นหรือชำระเข้าไปณเวลานั้น
ค่ะ
หยุดเขาณเวลานั้นก็เลยทำให้ได้ประสบการณ์เพิ่ม ที่เป็นประโยชน์ค่ะก็ยินดีกับพี่สาวนีนะคะนี่หน่อยว่าเหตุการณ์
แบบนี้ แบบนี้ต้องขอบคุณเขาใช่ไหมคะต้องขอบคุณใช่ไหมคะ
ใช่ขอบคุณเขาค่ะ
ขอบคุณเขาที่เขามาเตือนแค่นี้เนาะในสิ่งที่เรา
ขอบคุณ ใช่ค่ะ
ที่เราเกิดกิเลสนะคะที่เขามาเตือนแค่นี้ถ้าเขาเตือนมาถ้าถ้ามันเกิดเสียหายมากกว่านี้นี่มันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ
ค่ะ
ก็
ค่ะ
ถ้าถ้าสมมุติว่า เอ่อมันมันมันก็เตือนอยู่นะคะตอนที่เรากินอาหารน่ะมันก็ดูใจตัวเองอยู่นะว่าลิงโลดไหมดีใจไหมรู้สึกมีความรู้สึกบางทีมันมีติ่งซะด้วยซ้ำว่าเศร้าๆใจนิดๆแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นไหมเนี่ยก็ยังคิดอยู่นะคะ
ค่ะ
ตอนที่กินไปน่ะก็ยังคิดอยู่นะคะแต่ว่ามันเหมือนถูกผลักให้ไปสู่ตรงจุดนั้นไปเรื่อยๆเพราะสิ่งที่เราผิดมาตั้งแต่ต้นนะคะ
ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณคุณรู้นิดหน่อยค่ะสาธุค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะพี่สวนีค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ